สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ปีมะโรง ปีมังกรทองของทุกคนนะคะสำหรับพี่ๆช่างแล้วก็ลูกค้าที่ติดตามนะคะ ช่อง AimmikA Channel แล้วก็เอมด้วย แล้วก็ร้านตุ๊กติ๊กบิวตี้นะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องเทรนด์ใหม่ปี 2024 กันค่ะ ปี 2024 สีไหนมาแรง สีอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็สีอะไรทำแล้วปัง สีอะไรทำแล้วรุ่ง รู้ก่อนรวยก่อนรับมือก่อนนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ปีมังกรทองของเรานะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะกับโทนสีที่ฟอกน้อยหรือแทบจะไม่ฟอกเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะว่าหลังตั้งแต่ปี 2021 2022 2023 นะคะ สีที่ฟอกนะคะค่อนข้างมาแรงมากๆนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ทำสีแล้วทุกคนต้องฟอกแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็คือ คนที่กลัวการฟอกกลับมาฟอกนะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่กลัวการฟอกอีกต่อไปแล้ว ทีนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดปัญหาขึ้น เพราะว่าลูกค้ากลับมาฟอกรอบหนึ่งฟอกรอบสองฟอกรอบสาม ผมแห้งเสียผมแห้งแล้วราคาที่ฟอกข้อต่อค่อนข้างราคาสูง แล้วร้านที่รับมีจำนวนน้อย แล้วผมแห้งเสียลูกค้าดูแลเองไม่เป็นนะคะ ดังนั้นสีที่มาแรงตอนแรกเป็นสีอะไรเทานะคะ พอเริ่มจากเทาเทามาเป็นสีโทนพาสเทลออกแดงส้มนะคะ พอโทนแดงโทนส้มเบื่อกันแล้ว ตอนนี้สีที่มาแรงในปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือสีชานมไต้หวัน สังเกตดูไหมคะว่าสีชานมไต้หวันมาแรงมากนะคะ ในช่วงหนึ่งก็คือกินระยะเวลาช่วงหนึ่งเลย ทีนี้ปีนี้นะคะ ก็ด้วยความที่สีน้ำตาลเข้ามาแรง สีชานมใช่ไหมเริ่มมีความเป็นน้ำตาลเข้ามาแล้ว ปีนี้นะคะก็จะเป็นโทนน้ำตาลซึ่งมาแรง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลประกายต่างๆนะคะ ประกายน้ำตาลประกายม่วง น้ำตาลประกายแดง น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลจริงๆ น้ำตาลโอวัลตินอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาแรงมากๆในปีนี้ ดังนั้นเราต้องสต็อกสีที่เป็นโทนน้ำตาล แล้วน้ำตาลยังไงไม่ให้ติดสีสนิม น้ำตาลยังไงนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลที่ละมุนไม่ติดส้มแดงเยอะ หลุดออกไปแล้วยังไม่สนิมอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโจทย์ให้เรานะคะ ได้มาเรียนรู้การทำงานของสีแต่ละแบรนด์ แต่ละยี่ห้อ ก็จะทำให้เราได้เขาเรียกว่าปรับใช้สีที่มีอยู่ แล้วก็สี ให้มันกลมกลืนและเข้ากับลูกค้าแต่ละคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ปีนี้น้ำตาลปัง น้ำตาลมาแรง แล้วเป็นข้อดีก็คือ สีน้ำตาลสามารถยืดได้ดัดได้ อันนี้ประเด็นสำคัญนะคะ ดังนั้นรักษาผมลูกค้าไว้ยืดได้ด้วย ดัดได้ด้วย แล้วทำสีได้ด้วย ลูกค้าสวยปังช่างเฮงนะคะ รับรอง เป๊ะปังรับรองว่าถูกใจลูกค้าช่างโดนใจ สวยขนลุกกลับบ้านกันทุกคนแน่นอน ขอบคุณค่ะวันนี้สำหรับเทรนด์ใหม่ปี 2024 ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกร้านค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย